คุณผู้ชมครับมาดูข่าวบันเทิงสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับพี่ป๊อบ ปองกูลครับโบกมือลาแกรมมี่พร้อมขอบคุณประสบการณ์ 20 ปีที่ผ่านมาเผยจากนี้จะขอเดินตามเป้าหมายของตัวเองนะฮะ ตอนนั้นก็มีเป้าหมายอยู่อย่างหนึ่งนะครับ20 ปีไปแล้วเขาก็เริ่มมีเป้าหมายอีกแบบหนึ่งนะฮะ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนเพลงต่างก็พากันใจหายเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักร้องเสียงนุ่มซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างพี่ป๊อบ ปองกูล ก็ ล่าสุดนี้นะครับเจ้าตัวได้ออกมาแจ้งข่าวกับแฟนเพลงว่าตัวเองนั้นได้ตัดสินใจที่จะอำลาการเป็นศิลปินแกรมมี่แล้วหลังจากที่ได้มอบความสุขสำหรับทุกๆคนมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวนั้นยังได้โพสต์ข้อความอำลาโดยมีใจความสรุปว่า 20 กว่าปีในแกรมมี่ มันมหัศจรรย์เกินกว่าที่ผมจะหาได้จากที่ใดในโลกใบนี้การที่บริษัทเพลงระดับนี้จะมาลงทุนให้กับนักร้องที่ต้นทุนติดลบอย่างเช่นผมนี่ ผมเข้าไปคุยกับแกรมมี่ว่าผมจะหยุดวิ่งมาราธอนแล้วนะขอบคุณสำหรับ 20 ปีนะครับของแคลอรี่บลาบลาแล้วก็ 12 ปีของป๊อบ ปองกูลนะครับรักนะแกรมมี่ เส้นทางของพี่ป๊อปจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องตามกันดูนะครับส่วนเพลงที่จะเอามาร้องในคอนเสิร์ตอื่นๆหรือว่าในที่อื่นๆนั้น ถ้าเป็นเพลงที่อยู่กับแกรมมี่นะก็จะมาร้องได้ไหมเนี่ย <laughs> ก็ยังคิดอยู่ถ้าเกิดจะมาร้องได้ก็ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์อะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตต่อไปนะครับก็คงจะมีงานเพลงให้เราได้ฟังกันเร็วๆนี้แหละนะฮะสำหรับการ เริ่มต้นใหม่นะครับในการ ตามฝันของตัวเองนะครับ